ย เที่ยวด้อมมอง ใจสะดุด หยุดมอง เห็นกลองใหญ่ เอ่ย มองใคร ไม่เห็นเอ่ย เป็นเจ้าของ มองดูกลอง หรือมีอะไร อยู่ในกลอง เอ่ย เฝ้ามองเฝ้าคิด เอ่ย พินิจดู
เฮ้ย
แปลกมาก
ทำไมมันลุกลามงี้วะ
มันแปลกมากเลยนะที่นี่
ทำไมเมืองนี้ เป็นเมืองร้าง กลับไม่มีผู้คน ทั้งที่ จากที่เราคาวีมองดูแล้วเนี่ย มันน่าจะเป็นเมืองที่รุ่งเรือง และผู้คน ก็น่าจะอยู่กันอย่างมีความสุขและความสบาย
เฮ้ย
แต่ทำไมมันกลับเป็นเมืองร้างแบบนี้
ไม่ได้ดูข่าวเหรอ
และดูเนี่ยของเขิงล้มกระจัดกระจาย
ทำไม
ก็นี่ไง
หรือว่า
ไม่ได้ดูข่าวไม่ได้ติดตามดูทีวีโซเชียลเลยเหรอ
ข่าวอะไรของมึง
นี่เลยล่าสุดเลยพายุมาโอ้โหน้ำป่าไหลหลากพายุมาพัดบ้านช่องกระจุยกระจายหมดเลยทุกอย่างพังหมดเลยอ่ะพายุมันมา
แสดง
แล้วพายุเข้าที่ไหน
จีน
แล้วมันเกี่ยวอะไรที่นี่ล่ะ
ก็ไม่เกี่ยวกับที่
ไม่มันอาจจะโดนหางไง
หางพายุ
เออหางพายุ ไม่ได้กินอะไรวะ
แต่แปลกมากเป็นเมืองร้าง ทำไมได้กลิ่นหอม แกได้กลิ่นเหมือนฉันหรือเปล่า
หอมไหมหอมไหมได้กลิ่นหอมใช่ไหม
หอมไหม
ไอ้ตรงนี้เปรี้ยวๆอ่ะ
เก็บมะนาวมาด้วย
กูเอง
เดินผ่านสวนมะนาว
ซีซ่าได้กลิ่นหรือเปล่า กลิ่นหอมเหลือเกิน
ก็ไม่มีอะไรเลยเว้ย เอาเขาแล้วอะไรวะ ไม่มีอะไรอ่ะ อุ้ย โอ้โห อะไรก็ไม่รู้เนี่ย
มีอะไรอ่ะ
มึงไม่รู้มากระทุ้งตูดกูเนี่ย
อยู่ในกลองใบนี้เหรอ
เออ
แปลกใจมาก กลองใบใหญ่ใบนี้มาอยู่ตรงนี้ได้อย่างไรกัน เราคาวีอยากจะรู้นะ เจ้าคาวี อยากจะรู้ อยากจะรู้ ข้างใน ให้พึงสงสัย ใครอยากรู้
ด้วยความอยากรู้อยากเห็น
อย่าทำอะไรข้าเลยนะ ข้ากลัวแล้วจริงๆ อย่าทำอะไรข้าเลย
แม่นาง
ข้ากลัวแล้วว่าชีวิตข้าเถิดนะ
จะไม่ต้องกลัว
จันสุดาหวาดกลัว กลัวจะตาย พระบิดาให้สอนกาย ไว้ในกอง ไว้ในกลองยืนน้ำตาหลั่งไหล ไรหัวพ้อง เลียวมองหาบิดา อยู่แห่งใด อยู่แห่งใด
ด้วย
แล้วเขามาอยู่ในกองได้ไงวะ
ใช่
ข้ากลัวแล้วจริงๆได้โปรดปล่อยชีวิตข้าเถอะนะ
นี่ไง
อย่าทำอะไรข้าเลย
คนที่อยู่ในกองนี่ไงโมลา
นี่พ่อมึงเปิดเรื่องนั้นให้ดูจริงเหรอ
ทำไมออกมาจากกองเลย
หายไม่เคยเรียนวรรณคดีเลยมั้ง ไอ้บ้าที่อยู่ในกองน่ะมันเรื่องไอ้นี้
เรื่องอะไร
ขุนช้างขุนแผน เพื่ออะไรวะ
ไปแทงกองทำไมให้เสีย
นั่นไง
ข้างหลั
ในเรื่องมันต้องผ่าไง
งออกได้อะ
แล้วมึงจะไปพูดทำไมล่ะ
คือ ในเรื่องเนี่ยมันต้องผ่าเพราะนางเอกเขาเข้าไปอยู่ในกอง
อยู่ในกองชาย
คนละกองกันแม่นาง เราให้นามว่าคาวี และนี่เพื่อนของเราเอง
เราถุงเงินถุงทอง
เรา วิงแซบ
ชื่อชิคเก้น
กูเปลี่ยนแล้วกูเปลี่ยนวิงแซบกูอยากกิน
เราคือโคบาล
พอดีว่าพวกเราทั้งหมดน่ะ เดินทางผ่านมาทางนี้
เข้ามาไง
เห็นว่าเมืองนี้น่ะ ดูยิ่งใหญ่ แต่แปลกใจเหลือเกิน
สวย
ทำไมมันถึงกลับกลายเป็นเมืองร้าง เราได้มาเจอกับกลองใบใหญ่ใบนี้จึงเกิดความสงสัย จึงใช้พระขัน ปีบกลองดูข้างในจนได้พบกับแม่นาง พอจะบอกให้เรา รู้ได้หรือเปล่า ว่าทำไมอยู่ดีๆแม่นางถึงเข้าไปอยู่ในกลองใบใหญ่นั้นได้มันเกิดอะไรขึ้น
แต่ก่อนเดิมนั้น เมืองศรีนคร ที่เคยปกครองด้วยเสด็จพ่อพรหมจักร เคยอยู่กันอย่างร่มเย็นเป็นสุข แต่อยู่มาวันหนึ่งเกิดมีนกยักษ์ บุกเข้ามาทำร้ายผู้คนภายในเมือง เสด็จพ่อ กลัวว่าข้าจะได้รับอันตราย จึงได้นำตัวข้าจันสุดาผู้นี้ ไปหลบซ่อนตัวเอาไว้ในกลองใบนั้น แล้วหลังจากนั้น ข้าก็ไม่รับรู้เรื่องราวอะไรอีกเลย แล้วนี่จนกระทั่ง ข้าจันสุดาได้มาพบกับท่าน แล้วนี่ท่านทั้งหมดเห็นเสด็จพ่อเสด็จแม่ของหญิงบ้างไหม เห็นใครในเมืองนี้บ้างหรือเปล่า
เห็นป่ะ
น่าจะออกไปทางหลังกองอ่ะ
กูบอก
จันสุดา
เฉยๆ
นับตั้งแต่ที่ข้าคาวี ได้มาเหยียบที่ผืนแผ่นดินของศรีนคร เราคาวี ยังไม่เห็นใครเลยแม้แต่คนเดียว เราเพิ่งจะได้พบเจ้าเป็นคนแรกและคนเดียวเท่านั้น เราขอโทษด้วยนะ
ถ้าเป็นอย่างนั้น ก็หมายความว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่ของหญิง ถูกพวกนกยักษ์ฆ่าตายหมดสิ้นแล้ว เสด็จพ่อเสด็จแม่
สงสารเขาเนาะ
โธ่ ทำไมมันช่างโหดร้ายเช่นนี้
จันสุดา ข้าได้ฟังเรื่องราวของเจ้าแล้ว น่าเห็นใจยิ่งนัก ตอนนี้เจ้ายังมีชีวิตอยู่ แต่ว่าเสด็จพ่อเสด็จแม่ของเจ้าต้องมาจากไป เราคาวีเห็นใจเจ้าเหลือเกิน เราไม่รู้ว่า เราจะทำอย่างไรดี ที่จะทำให้เจ้าลืมเรื่องร้ายๆแบบนี้ไปได้ เรารู้เพียงแค่ว่า ไอ้พวกนกยักษ์ ที่มันมาก่อความวุ่นวาย ไล่กัดกินชาวเมืองศรีนคร มันยังมีหลงเหลืออยู่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
ถ้าอย่างนั้น ข้าคาวีคนนี้ จะขอแก้แค้น แทนเจ้าเองจันสุดา
เราต้องด้วย
เป็นความจริงหรือท่านคาวี
ขอบ้างด้วย
ถึงแม้ว่าสิ่งสิ่งนี้ มันไม่สามารถ ที่จะทำให้ชีวิตของเสด็จพ่อเสด็จแม่ และพี่น้องของเจ้าชาวศรีนครกลับคืนมาได้แต่อย่างน้อย มันก็คงจะทำให้เจ้า รู้สึกดีขึ้นมาได้บ้าง
ขอบใจท่านมากเลยนะคาวีถ้าเช่นนั้นถ้าท่านให้สัญญาว่าท่านจะแก้แค้นแทนเสด็จพ่อเสด็จแม่ของหญิงแม้แต่ชีวิตของข้าจันสุดาและเมืองศรีนครนี้ข้าก็จะมอบให้แก่ ข้าเพียงผู้เดียวท่านคาวีข้าฝากด้วยนะ
ไม่ต้องห่วงนะ
ไม่ห่วงเลยข้าสัญญา
เฮ้ย
ดูแลตัวเองด้วยนะ
คาวี และถ้าเกิดว่าเราจะทำให้ไอ้นกมันย้อนกลับมาได้มันจะต้องทำยังไงวะมึงเป็นสัตว์ปีกมึงต้องรู้ดิ
มันจะไปยากอะไรมึงก็ไอ้นี่สุมกองไฟไง
สุมกองไฟ
เออ
ให้นกมันเห็นควันไฟ
มันคิดว่ามนุษย์น่าจะมีอยู่แถวนี้ไงเพื่อน
อ๋อ
ถ้างั้นรีบไปหาพวกฟืนอะไรมาเลยจะได้สุมกองไฟเรียกไอ้พวกนกยักษ์มาฆ่าให้หมด
เออได้เลย ไปสุมกองไฟ ไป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 
ไปกับข้านะ
และแล้วครับนกก็เกิดมา เจ้าของนกก็มี